ก้าวสำคัญ ทหารไทยฝึกร่วมทบออสเตรเลีย เสริมเขี้ยวเล็บในเมืองจิงโจ้ ทุกคนครับ วันนี้คือวันปิดการฝึกที่สำคัญระดับโลก การฝึกผสมระหว่างกองทัพบกไทย และกองทัพบกออสเตรเลีย ในรหัส TempleJade สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองดาร์วิน ประเทศออสเตรเลีย การฝึกครั้งนี้ไม่ใช่แค่การไปเที่ยว แต่เป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้ทหารไทยของเราครับ ลองคิดดูสิครับ ทหารจากรยี่สิบห้าพันหนึ่งของเราได้ไปฝึกปฏิบัติการแบบสุดยอด อย่างการปิดล้อมตรวจค้นในพื้นที่สิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูง และทำงานร่วมกันเป็นทีม พวกเขาได้ฝึกซ้อมกันอย่างหนักในสภาพแวดล้อมจริง และได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ จากเพื่อนทหารออสเตรเลีย ที่สำคัญไปกว่านั้นคือผบพรห้าได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม และรับฟังการบรรยายสรุปการฝึกผ่านระบบจำลอง simulator ที่ทันสมัยสุดๆ ก่อนจะไปรับชมการสาธิตภารกิจร่วมกันแบบสดๆ และสุดท้ายก็ร่วมเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ที่ Mount Bundey Training Area การฝึกครั้งนี้ไม่เพียงแค่เสริมสร้างขีดความสามารถของทหารไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจในกองทัพของเรา เป็นยังไงบ้างครับ ฟังแล้วรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของการทหารไทยไหมครับ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่าคุณภูมิใจแค่ไหนในทหารไทยของเรา